รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ
ช่วงบุญญาภาวนา ขออนุโมทนาบุญกับบริษัท ที เอ ซี Consumer จำกัดมหาชน ผลิตภัณฑ์ดอกบัวคู่ สวัสดีค่ะ เรามาพบกันอีกแล้วนะคะ ในเช้าวันอาทิตย์สุดท้ายของเดือน วันที่ทุกคนทุกท่านจะได้ไปท่องบุญกันกับคุณปรางรัตน์ สดับธรรมบรรยายจากหนึ่งพระอาจารย์ ตามด้วยแผ่เมตตา หลังการสวดมนต์ไหว้พระ เราไปเริ่มกันเลยนะคะ การสวดมนต์ทำให้มีสมาธิ มีสติ มีความสุข ทุกจางหาย การสวดมนต์ทำให้นอนหลับสบาย จิตจะคล้ายได้เข้าเฝ้า พุทธองค์ ณ บัดนี้ ใครขอเชิญทุกท่านตั้งใจสวดมนต์ไหว้พระโดยพร้อมเพรียงกัน
องค์ใดพระสัมพุทธ สุวิสุทธสันดาน ตัดมูลกะเลสมาน บ่มิมนมิมองมัว หนึ่งในพระทัยท่าน ก็เบิกบานคือดอกบัว ราคีบ่พันพัว สุวคนทกำจร องค์ใดประกอบด้วย พระกรุณาดังสาคร โปรดหมู่ประชากร มาละโอคกันดาร ชี้ทางบรรเทาทุกข์ และชี้สุขเกษมสัน ชี้ทางพระนฤพาน อันพ้นโศกวิโยคภัย พร้อมเบญจพิทจักร สุจรัต วิมลใส เห็นเหตุที่ไกลไกล ก็แจ้งจบประจักษ์จริง กำจัดน้ำใจยาม สันดานบาปแห่งชายหญิง สัตว์โลกได้พึ่งพิง มาละบาปบำเพ็ญบุญ ข้าขอประนดน้อม ศิระกล่าวบังคมคุณ สัมพุทธการุณยภาพนั้นนิรันดร ธรรมะคือคุณากร ส่วนชอบสาคร ดุจดวงประทีปชัชวาล แห่งองค์พระศาสดาจารย์ ส่องสัตว์สันดาน สว่างกระจ่างใจมน ทำใดนับโดยมรรคผล เป็นแปดพึงยนต์ และก้าวกับทั้งนฤพาน ทรงยาโลกอุดรพิสดาร อันลึกโอฬาร พิสุทธิพิเศษสุขใส อีกธรรมต้นทางคันไล นามขนานคานไข ปฏิบัติปริยัติเป็นซอง คือทางดำเนินดุจคลอง ให้ล่วงลุปอง ยังโลกอุดรโดยตรง ข้าขอโอนอ่อนอุตมง นบธรรมจำนง ด้วยจิตและกายวาจา สงฆ์ใดสาวกศาสดา รับปฏิบัติมา แต่องค์สมเด็จพระควัน เห็นแจ้งจตุสัจเสร็จบรรลุทางที่อัน ระงับและดับทุกภัย โดยเสด็จพระผู้ตรัสไตร ปัญญาผ่องใส สะอาดและปราดมัวมอง เหินห่างทางข้าศึกปอง บ่มีลำพอง ด้วยกายและวาจาใจ เป็นเนื้อนาบุญอันไพศาลแด่โลกาย และเกิดพิบูลพูนพ้น สมยาเอารถทศพล มีคุณอานนท์ อเนกจะนับเหลือตรา ข้าขอนบหมู่พระสราพบทรงคุณานุคุณประดุจรำพัน ด้วยเดชบุญข้าอภิวัน พระไตรรัตน์อัน อุดมดิเรกนิรัสไส จงช่วยขจัดโพยภัย อันตรายใดๆ จงดับและกลับเสื่อมสูญ
ช่วงบุญญาภิวัฒน์ ขออนุโมทนาบุญกับ เซเว่น Delivery ได้สวดมนต์ไหว้พระกันไปเป็นที่เรียบร้อย เรามาต่อกันเลยนะคะ กับการไปทัศนศึกษาไปไหว้พระณเมืองนาราประเทศญี่ปุ่น ซึ่งหากทุกท่านพร้อมแล้ว เราก็ออกเดินทางกันเลยดีกว่าค่ะ ไปท่องบุญกับคุณปรางรัตน์ ไปท่องบุญเดือนละครั้งกันนะคะ เพราะมันจะช่วยให้เราเบาสมอง ได้ไหว้พระหลากหลายวัดผ่านคัดกรอง เปิดมุมมองให้ปัญญาพาทุกไกล ณ บัดนี้ใครขอเชิญทุกท่านร่วมท่องบุญกันกับคุณปรางรัตน์ วันนี้เรากำลังจะไปเมืองนาราค่ะ ไปไหว้หลวงพ่อโต เดี๋ยวเราจะขึ้นรถไฟกัน เชิญเลยค่ะ นาราเป็นจังหวัดในภูมิภาคคันไซของญี่ปุ่น เป็นเมืองหลวงเก่าเมื่อพันกว่าปีก่อน เป็นเมืองท่องเที่ยวทางพระพุทธศาสนาและทางประวัติศาสตร์
ถึงแล้วค่ะ ที่นี่เมืองนารา ประเทศญี่ปุ่น
นารามีพื้นที่ส่วนใหญ่เป็นภูเขาและทุ่งหญ้า
เดี๋ยวเราไปวัดกันนะคะ
ตามถนนหนทางก็จะมีกวางเต็มไปหมดเลยค่ะ
เป็นเมืองที่มีกวางเยอะค่ะ
เราสามารถซื้ออาหารมาเลี้ยงได้นะคะ มีคนขายอยู่เป็นระยะระยะเลย อืม บ้านเรือนก็สงบดีค่ะ มาถึงที่นี่ก็ต้องมาเยือนวัดโทไดจิกันสักหน่อยนะคะ วัดนี้ถูกขนานนามว่าเป็นวัดหลวงพ่อโตแห่งเมืองนารา เป็นหนึ่งในวัดที่มีชื่อเสียงมากที่สุดและมีความสำคัญทางประวัติศาสตร์ของประเทศญี่ปุ่นมากๆเลยค่ะ ถูกสร้างขึ้นในปีคริสตศักราช เจ็ดร้อยห้าสิบสอง มีอาคารหลักของวัดเป็นอาคารไม้ที่ใหญ่ที่สุดในโลก เรามาล้างมือล้างหน้ากันก่อน และมาสักการะหลวงพ่อโตกันนะคะ สาธุ สาธุ สาธุ
มาถึงเมืองนาราทั้งทีนะคะ เราก็จะต้องมาที่ศาลเจ้าที่เป็นมรดกโลกค่ะ เดี๋ยวเราไปกันนะคะ
ศาลเจ้านี้มีชื่อว่าคาซุงะไทชะ เป็นศาลเจ้าที่มีชื่อเสียงโด่งดังมากของเมืองนารา ด้วยความสวยงามและความเก่าแก่ที่ยาวนานเป็นพันปี ถูกสร้างขึ้นในปีคริสตศักราช เจ็ดร้อยหกสิบแปด สิ่งที่โดดเด่นของศาลเจ้าก็คือตะเกียงนับพันอัน ซึ่งพบได้ในเกือบทุกพื้นที่ของศาลเจ้า ตะเกียงเหล่านี้มาจากผู้มีจิตศรัทธารวมกันบริจาคนั่นเอง อืม แขวนเต็มไปหมดเลย เราเข้าไปดูภายในกันนะคะ ว้าว มีตะเกียงแขวนโบราณจุดไฟเต็มไปหมด สวยจังเลยนะคะ อืม แปลกตาดีจัง โอ้ มีต้นไม้ใหญ่ด้วย ที่นี่ดูกว้างขวาง มีการปลูกต้นไม้เยอะแยะเลยค่ะ ดูร่มรื่นเหมือนเข้าป่าเลย
ไปศาลเจ้ากันมาแล้ว เราก็มาต่อที่วัดนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปกันเลยค่ะ
เรามาต่ออีกหนึ่งวัดนะคะ ที่นี่มีชื่อว่าวัดโคฟูกุจิ เรามาสักการะพระพุทธรูปของวัดแห่งนี้กันนะคะ สาธุ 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 ที่นี่เป็นวัดเซนนิกายโอบาคุ ถูกสร้างขึ้นราวปีคริสตศักราช หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ ในยุคของราชวงศ์หมิงวัดนี้เป็นวัดที่ชาวจีนที่มาค้าขายทำงานอยู่ที่ญี่ปุ่นช่วยกันสร้างขึ้นเพื่อยืนยันว่าตนเองไม่ใช่ชาวคริสต์ เป็นวัดสำคัญที่คนจีนในช่วงเวลานั้นต้องมาสักการะก่อนออกเดินเรืออยู่เสมอ จนถึงปัจจุบันก็ยังเป็นวัดที่เต็มไปด้วยความศรัทธาของชาวเมืองอีกด้วยค่ะมีความใหญ่โตกว้างขวางมากเลยนะคะ เงียบสงบดีด้วย
ได้เวลาช้อปปิ้งแล้วค่ะ
ที่นี่คือถนนช้อปปิ้งฮิกาชิมูกิ ตั้งอยู่ข้างสถานีรถไฟคินเทสึนารา สองข้างทางเต็มไปด้วยร้านขายสินค้าต่างๆ และร้านอาหาร เป็นระยะทางยาวรวมประมาณ สองร้อยห้าสิบ เมตรค่ะ เรียกได้ว่าเป็นถนนที่สายช็อปต้องได้อะไรติดไม้ติดมือกลับไปอย่างแน่นอน หวังเป็นอย่างยิ่งว่าการพามาทัศนศึกษามาไหว้พระณเมืองนาราในครั้งนี้จะเป็นที่ชอบใจของทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ ช่วงบุญญาภิรมย์ ขออนุโมทนาบุญกับข้าวตราชาด ลูกอม Fisherman's Friend รสเชอรี่ ตอนนี้ได้เวลาของการปฏิบัติสมาธิภาวนา พร้อมรับฟังธรรมะกันแล้วนะคะ วันนี้ค่ะ พระอาจารย์กฤษ นิมมโล แห่งสวนธรรมประสานสุขจังหวัดชลบุรี มีคำแนะนำที่จะทำให้ทุกท่านทำงานอย่างมีความสุข ไปรับชมรับฟังกันเลยดีกว่าค่ะ ธรรมะคือแสงทองของชีวิต ธรรมะคือดวงจิตผุดผ่องใส ธรรมะคือกำแพงป้องกันภัย ธรรมะคือนาวาใหญ่ สู่พระนิพพาน ณ บัดนี้ใครขอเชิญทุกท่านตั้งใจฟังธรรมะโดยพร้อมเพรียงกัน
ดีใจด้วยสำหรับคนที่ยังทำงานอยู่ แสดงว่าคุณกำลังมีค่า คนที่ทำงาน งานทุกอย่างเนี่ย มีค่าทุกทุกทุกงานเลยถ้างานนั้นเป็นงานสุจริต งานที่เขาให้เราทำเนี่ยเป็นงานแก้ปัญหา ต้องมีปัญหาเขาจึงจะจ้างเราไปทำหรือมอบงานให้กับเราทำ เพราะฉะนั้นอย่าไปกลัวปัญหา คนคนทำงานที่จะมีความสุขได้อย่ากลัวปัญหา ให้เห็นปัญหานั้นเป็นเรื่องท้าทายปัญญาของเรา เหมือนเรือที่จะเดินสมุทรเนี่ยนะเขาไม่กลัวคลื่นกันหรอก มีคลื่นก็ฝ่าคลื่นไปแล้วก็ฝ่าตรงๆด้วยไม่ใช่หันข้างเข้าหา เว้นแต่ว่าปัญหามันมากจริงๆก็หลบ หลบปัญหาคือประมาณว่ามันมีพายุใหญ่ วิธีหลบของเราก็คือเรียกว่ามีต้องมีที่พึ่ง ใจของเราต้องมีที่พึ่ง ต้องมีที่ปรึกษา คนทำงานที่ดี ไม่ใช่ว่าทำงานดุยๆด้วยตัวเอง ต้องมีที่ปรึกษาต้องมีเพื่อนร่วมงานที่จะคอย ช่วยกันแก้ไขปัญหามองให้รอบด้าน มองคนเดียวไม่ไม่ได้ก็ต้องให้คนอื่นช่วยกันมอง คนทำงานประสบความสำเร็จก็จะมีทีมที่ปรึกษาด้วยนะทีมที่ปรึกษาก็จะมีความชำนาญเฉพาะด้าน แต่เฉพาะเรื่องแต่ละอย่างเราก็ควรจะรู้ว่าเวลานี้ควรจะปรึกษาใครเวลานี้ควรจะเข้าหาผู้รู้คนไหนนะ ที่สำคัญเลยคือ ให้เห็นคุณค่าของงานที่เราทำนะคนจะมีความสุขได้เนี่ยก็จะมีความสุขเพราะว่าสิ่งที่ทำนั้นก้าวหน้า ในความก้าวหน้านั้นมีประโยชน์ทั้งกับตัวเองและผู้อื่น เวลามีประโยชน์กับผู้อื่นเนี่ยนะเราจะมีความปลื้มใจ ทุกงานที่เราทำเนี่ยเป็นงานแก้ปัญหาให้กับคนอื่นและสังคม เช่นครู มีปัญหาคือนักเรียนเด็กๆไม่มีความรู้ก็ต้องให้ให้ความรู้กับเด็กๆเป็นหมอก็ต้องไปแก้ปัญหากับให้กับคนทั้งหลายที่เขาป่วย ประมาณนี้นะคือมันมีปัญหาเกิดขึ้นในสังคม เราทำงานแก้ปัญหาคนอื่นได้ให้ดีใจและอย่ากลัวปัญหา ให้มองความสุขของการทำงาน ที่ได้ช่วยแก้ปัญหาให้กับคนอื่น อย่าไปมองที่ตัวเงินนะมองที่ตัวเงินนั่นนะมันเหมือนกับว่าได้เงินแล้วจึงมีความสุขนะ เวลามีความสุขก็จะมีความสุขแค่เดือนละครั้งหรือสองครั้งเท่านั้นเองแล้วก็สุขสั้นๆนะสุขสั้นๆอย่างนั้น เป็นสุขที่ไม่ถาวรแล้วก็ไม่ได้เป็นเป้าหมายที่แท้จริงของการทำงาน ต้องมีความสุขจากการได้เป้าหมายที่แท้จริงของการทำงาน เป้าหมายประสบความสำเร็จเรามีความสุขด้วยเพราะว่าเราก็หวังในสิ่งนั้น เรามีการทำงานมองที่เป้าหมายนะแล้วก็ มีความสุขทุกครั้งที่งานของเราเจริญก้าวหน้าแม้จะยังไม่สำเร็จเต็มร้อยสมบูรณ์นะ มันก้าวหน้าไป ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ดีใจทุกครั้งที่มันเจริญก้าวหน้าขึ้นไปเหมือนเวลาปลูกต้นไม้ ต้นไม้โตขึ้นมางอกใบขึ้นมามันยังไม่โตเต็มที่แต่เราก็มีความสุขทุกครั้งที่มันแตกใบอ่อนนะ เราเห็นความเจริญของต้นไม้แล้วมีความสุขอย่างไร งานของเราแม้จะยังไม่สมบูรณ์แต่มันเจริญอยู่ เราก็มีความสุขกับความเจริญของงานของเรา ก้าวหน้าไปฝ่าปัญหาไปแก้ปัญหาให้คนอื่น ดีใจที่ได้มีส่วนในการแก้ปัญหาคนอื่นอย่างนี้เรียกว่างานมีคุณค่าและมองมาทีไรก็เห็นคุณค่าของงานของเราและตัวเราเองด้วยมีความสุขทุกครั้งที่ ทำงาน
และแล้วเวลาหมด หมดเวลา หวังว่าทุกท่านจะมีความสุขทุกครั้งที่ได้รับชมรายการระเบียงบุญ เช้าวันอาทิตย์หน้า ปรางรัตน์จะกลับมาใหม่ มาร่วมบุญกัน เพราะวันนี้ต้องขอลาไปแล้วค่ะ ทำบุญทุกครา อย่าลืมแผ่เมตตานะคะ สวัสดีค่ะ
สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อาเวราโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรต่อกันและกันเลย อาพยาปชาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย อานิคาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สุขีอัตตานังปริหารันตุ จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด
เกิดมา เป็นมนุษย์ และพบพุทธศาสนา เป็นบุญ หนุนนำพา จงรู้ว่าเพราะบารมี จงทำแต่กรรมดี เสริมบารมีทุกวี่วัน กรรมดี ที่สร้างสรรค์ สู่สวรรค์นิพพานแล กรรมดี ที่สร้างสรรค์ สู่สวรรค์ นิพพานแล